ใครถูกเนาะ
ใครถูกก็มาแก้บนนะครับหมากพลู
986 98 96 86
ถึงมาไม่ได้ก็หมากพลูออนไลน์ได้
ใช่ได้
ตามเบอร์ข้างล่างเลย
ด้านล่างเป็นเบอร์โทรของ
ค่อยๆหันมาแล้วครับผม
98 96 86ครับ
ใครจะดูดวงหรือว่า จะติดต่ออาจารย์ก็โทรได้เลยนะครับ
ครับ เบอร์โทรด้านล่าง
หันมาเลยครับอาจารย์
เบอร์โทรอยู่ข้างล่าง
ค่อยๆหันช้าๆช้า
โอเคอ่ะแคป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 
แคปคักแคป
ๆแคบคัดเลย
แคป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 
แคปแคปแคปครับผม
กุมภา
หันมานี้เลยครับ
เลขสวยเนาะเลขสวยนะครับ สวยสวยมากครับผม
ครับอาจารย์โชคครับ
986 ครับ
ที่หนึ่งเด้อคุณพัฒ
โอเคครับ
1 กุมภาพันธ์นี้นะ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
อาจารย์จงมาประสิทธิ ลูกหลานจะขอหวยลาววันนี้ปู่นะ ขออำนาจบารมีปู่ฤาษีตาไฟจงโปรดเมตตาพรุ่งนี้หวยลาวออกนะปู่นะ วันนี้ FC แล้วก็ YouTube มาถ่ายเลขหวยลาวขอบารมีครูบาอาจารย์จงมาประสิทธิ วันนี้ลูกหลานจะทำการจุดธูปหวยลาว ถ้าว่า FC คนไหนถูกไปแล้วขอให้มาแก้บนปู่นะ ปู่ชอบหมากพลูนะ ปู่วันนี้ลูกหลานได้มาจุดธูปเสี่ยงโชคหวยลาวนะปู่นะ วันนี้ลูกจะขอก่อนนะปู่นะพรุ่งนี้หวยลาวออกขอให้ออกตามที่ลูกหลานจุดนะปู่นะ วันนี้ลูกหลานจะขอหวยลาวนะปู่นะ ถ้าว่าลูกศิษย์คนไหนถูกแล้วขอให้โอนปัจจัยมาซื้อหมากพลูนะปู่เด้อ ปู่ที่นี่กินหมากพลูขอให้เลขที่ข้าพเจ้าจุดไปแล้วขอให้เข้านะปู่นะ ถ้าว่าเข้าแล้วจะบอก FC ซื้อหมากพลูมาแก้บนนะปู่นะ สา
สาธุสาธุสาธุ
อนุโมทามิ หวยลาวขอให้เข้าอีกนะปู่นะงวดวันจันทร์นะปู่นะ ใครถูกเลขแล้วขอให้มาแก้บนหมากพลูนะปู่นะ รอเลย
อ่ะ
มีไหมอ่ะ
จุดแล้วเนาะ
สุดแล้วหลังจากที่รอเราขอในรัฐบาลไทยเนาะคุยกันสัมภาษณ์ก่อนเรื่องอะไร
ครับ ก็
ได้ครับ
เอาตัวเดียวกันนี่แหละครับ แท่งเดียวกันนี่แหละ
แทงเดียวกันเลย
ไปทั้งรัฐบาลไทยไปทั้งเพื่อนบ้านก็ได้เนาะ
ครับได้ได้ได้
อ่ะทีนี้มาถามถึงเรื่องราวของอาจารย์โชคหน่อยนึงเนาะ
ครับ
ว่าพิธีตรงนี้ที่อาจารย์อยู่ตรงนี้นะครับทำพิธีอะไรมั่งครับ ถ้าจะมาสะเดาะเคราะห์หรือว่ามาดูดวงอะไรนี่
อาบน้ำมนต์ถอนของดูดวงลงเสน่ห์ลงณหน้าทองเจิมลายมือ แล้วก็ดูดวงทำให้สุขเจิมร้านค้าหรือว่าจะพรมน้ำมนต์ได้หมดครับผม
อืม
สามารถทางนี้จะเก่งด้านเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ให้คนมาชอบกัน
โอ้ครับ
ใช่มีเครื่องรางดึงดูดให้มารักกันมาหลง
ครับ
ครับผม
ถ้าดูดวงถ้ามีคนมาไม่ได้ ถ้าอยากดูดวงนี่
โอนเงินมาคุยทางผ่านโทรศัพท์ได้ครับ
ดูผ่านทางโทรศัพท์ได้เนาะ
ได้
อืมครับ
ค่าครู24 บาทครับ
โอ้ค่าครูแค่24 บาท
ใช่ แค่24 บาท
ดูดวง
ถ้าว่าคนไหนศรัทธามาดูที่สำนักได้เลย
ครับ
แต่งขันห้ามาด้วยนะ ถ้าว่ามาที่สำนัก
อืม
ภมาจยันตุเทวาชลตลวิส
เดี๋ยวก่อนนะครับอย่าเพิ่งโทรนะครับอาจารย์
สนิเกยังมุนิ
โทรยังไม่ได้นะครับรับยังไม่ได้เด้อ
ธรรมสวนกาโรอายมทันตาธรรมสวนกาโรอายมทันตาธรรมสวนกาโรอายมทันตาออมกุรุเทวานะมามิหังรัวจริยังประสิทธิเมออมกุรุเทวานะมามิหังรัวจริยังประสิทธิเมออมกุรุเทวานะมามิหังรัวจริยังประสิทธิเมลือลือลือ ข้าพเจ้าขออาราธนาปุรุสีตาไฟปุรุสีนารอปุรุสีเวทิโลกันปุรุสีตาวัวปุรุสีพรหเมธปุรุสีปารายโกปุรุสีทัศนมงคลปุรุสีโคบุตรปุรุสีชีวกโอ้เจ้าสมิงไพรปุรุสีเดินดงปุรุสีพระมุนีปุรุสีทั้งร้อยแปดต้นข้าพเจ้าขออาราธนาคุณบิดามารดาข้าพเจ้าขออาราธนาครูบาอาจารย์ข้าพเจ้าขออาราธนาครูศีลครูธรรมข้าพเจ้าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายข้าพเจ้าขออาราธนาบรมครู ผู้ฤาษีทั้งร้อยแปดต้นข้าพเจ้าจะขอครอบอาราธนาคุณบิดามารดาโอมกุยครอบฟ้าและแผ่นดินกุยครอบพระสมุทรและไสสิงกุยครอบพระอินทร์และพระพรหมกุยครอบพระยมและพระการกุยครอบพระจันทโลกบาลทั้งสี่กุยครอบทางตัวกูกูจะเป็นลูกกูเจ้าสมิงไพรกูกูจริงใจกูเรียกคุณมนต์มังคลไรยามนและพระยามนอย่าได้ไปไกลจากตนกูอมสิทธิแก่กูสวาหา สาธุเด้อคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ครูศิลป์ครูธรรมปุรุษีทั้งร้อยแปดต้นปุรุษีตาไฟ ลูกหลานจะขอโชคขอลาภหวยรัฐบาลไทยและปู่เด้อขอให้ปู่จงเมตตาลูกหลานและปู่เด้อ
อืม
ขอรัฐบาลไทยนะครับ ในการจุดธูปเสี่ยงทายที่สำนักอาจารย์โชคครับ
จุดทำไม่ไหม้เลย
จุดเราไม่ไหม้เลย
ไม่ได้เร็วๆ
ใจฮ้อน
ความพิสดาร นะอาจารย์โชคจะนั่งนานหน่อยเนาะ ถ้าขอรัฐบาลลาวอุทัย ไทยจะนั่งนานหน่อย
ออกไหม ออกไป
ถูกเนาะ
ครับก็มาแก้บนนะครับหมากพลู
986 98 96 86
ถึงมาไม่ได้ก็หมากพลูออนไลน์ได้
ใช่ได้
ตามเบอร์ข้างล่างเลย
ด้านล่างเป็นเบอร์โทรของอาจารย์
ค่อยๆหันมาแล้วครับผม
98 96 86ครับ
ใครจะดูดวงหรือว่า
โชค
จะติดต่ออาจารย์ก็โทรได้เลยนะครับ
ครับเบอร์โทรด้านล่างเนาะ
หันมาเลยครับอาจารย์ครับ
เบอร์โทรอยู่ข้างล่าง
ค่อยๆหันช้าๆครับช้าๆ
โอเคครับแคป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 
แคบคักแทะ
แคบคัดเลย
แคบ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 
แคปแคปแคปครับผม
กุมภา
หันมานี้เลยครับ
เลขสวยเนาะเลขสวยนะครับ สวยสวยมากครับผม
อาจารย์โชคครับ
986ครับ
คุณพระ
อืม
1 กุมภาพันธ์นี้นะ
โอเคครับผมขอบคุณครับ